ไม่น้องก็จับ
เอาขาเอาขาเอาขาเด้งขึ้น แม่ลูกผูกพัน
ยืดขา ให้แม่สลับน้องมาจะล่างให้แม่
เจ็บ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 
อะไรคะ เจ็บตุ้ยลุยเหรอ
ทันทัน
เจ็บตูดดิ
ของเล่น
ของบรรยายเวลา ของเล่นสมัยวัยเด็ก
ของเล่นคนชรา
ย้อน รำลึกถึงวัยเด็กเล่นแบบเนี้ย
เล่นแบบนี้แต่อันนี้จะ60แล้วนะคะ
ดกสีก็ไม่หวั่น
จังหวัดเพชรบุรี สวนตาลลุงหนอม มาครั้งที่สองนะคะ ต้นตาลค่อนข้างดกยื่นมือไป ประมาณ เราคนสวนตาลลุงหนอม ปีนี้เป็น จังหวัดเพชรบุรี สวนตาลลุงหนอมแห่งแรกแล้วก็ต้นตาลเยอะ เรามาเป็นครั้งที่สอง อยากเชิญชวนแนะนำเลยนะคะ ใครที่ชอบพืชตระกูลปาล์มเนี่ย ที่สำคัญต้องมีต้นตาลนะคะ ต้นตาลมีทั้งตัวผู้ แล้วก็ตาลตัวเมีย ตาล ตาลเป็นวัย40
บนถนนคนนอนเปร
เก็บน้ำหวาน พนักงานมี
บน ถนนคนนอนเป
บรรยากาศจัดตกแต่ง
คนนอนเป
มีเปลให้นั่งด้วย
บนถนนคนนอนเป
มีเปลให้นั่งด้วย นะคะ
บนถนนคนนอนเป
สวยมาก สวยมาก เดินมาเลย มาเลย มาอยู่ด้านนี้ มาอยู่ด้านนี้
นั่ง
สวยมาก ฮะ
ระหว่างตาลคู่เลยนางงาม
เป็นนางงาม เป็นนางงามระหว่างตาล
นางงามตา
นางงามตาล นางงามต้นตาล ธิดาต้นตาล
ที่ดาต้น
ธิดาต้นตาล มา ขมอน เดินมา เดินมา
ที่ดาต้นตาล
สวยมาก
ต้นตาลเนี่ย
เราเป็นคนชอบต้นตาล
โคนใหญ่ปลายเพียว
สวยมาก เราเป็นคนชอบ
ต้นโคนใหญ่นะ
ต้นตาล แต่ไหนแต่ไร
โอ้ยกอดบ่ห่มค่ะ
กอดได้ไหม
กอดไม่รอบ
กอดไม่รอบ คิดฮอดกอดบ่ได้
ที่ทอดกอดไม่รอบ
คิดฮอดกอดไม่ได้
อันนี้พระองค์นี่พระองค์
ตอนนี้ เรา
เขาเรียกพระองค์
เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มที่1ประจำวัน
พระองค์
เตรียมสาธิตการขึ้นต้นตาล เหยียบพระองค์จะรับน้ำหนักไหวไหมคะ
โอ้ยต้อง ไว้
<laughs> นี่
เป็นแบบ
ปึ๊บหนุ่ม
เชี่ยวชาญจริงอ่ะ
มีหนุ่ม มาเข้ามาด้วยกัน3คนหน่อย จะได้เห็นเสื้อของเสื้อทีม เสื้อทีม
คุณลูกกับคุณแม่
เสื้อทีม เสื้อทีมอายเวง ดูหมอกเสร็จแล้วก็มาชมต้นตาล ดูสวยจังเลยเนาะ ต้นตาลเนี่ยสวยมาก
ขึ้นยอดไปขึ้นไป
นี่แต่ก่อนเขาเคยสาธิต
ไล่แต่ปะต้นขึ้นไป ตืดๆนี่นู่นๆ
นี่ไหม
ปลายนี้สวยนี่
ให้เห็นป้ายข้างหลังก่อน ป้ายข้างหลัง เห็นไหม
สวนตาลลุงหนอม
สวนตาลลุงหนอม
แล้วก็
โมครับ โมไทยกล้องของลูก
ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญา ตาลโตนด จัดเป็นกิจกรรม เป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาชุมชน
ขายแล้วยังคะ อ๋อ น้ำตาลสดมาแล้วยังคะ
น้ำตาลสดมีแล้วเรามีน้ำแข็งมีแก้วกินมีเลย
โอเค
เมื่อเช้าก็ยังไม่มีแรงเยอะ
มาก่อนเลยเนี่ย
จ้ะไม่เป็นไรวันนี้คนเยอะด้วย
<chuckles> วันเสาร์นะคะ
วันนี้เขามีแขกแจ้งมา80 ท่าน
โอ้เหรอ วันนี้มีโอ้มีเรียนรู้ด้วยเข้ามาศึกษาเรียน
จ้ะ จ้ะ ก็จะมี ขาย
ปกติไปเก็บน้ำตาลกี่โมงคะ
เดี๋ยวก็มาเก็บ เขายังไม่ออกมา
โอ้ค่ะ
ปีนเก็บเดี๋ยวก็มาปีนแล้วก็มาใส่
อืมมาใส่
หม้อต้มแล้วก็กรอกใส่ขวด
โอ้นั่นไงขวดน้ำตาล
นึ่งอีกครึ่งชั่วโมงทั้งต้มทั้งนึ่งไม่เสียง่ายจ้ะ
ค่ะน้ำตาล
ขนมยังไม่มีเลยจ้าขนมยังไม่มีแต่พวกของแห้ง
ของแห้งๆนี่เป็นน้ำตาลค่ะตรงนี้มีขวดน้ำตาล
จ้ะเป็นน้ำตาลสดเรากินกับน้ำแข็ง
ใน ในกระทะนี้ตัวน้ำธรรมดาหรือน้ำตาลคะ
น้ำธรรมดาน้ำที่เรานึ่งนะจ๊ะ
โอ้ค่ะอ๋อนี่น้ำตาลสดเป็นขวด
น้ำที่เรานึ่ง
โอ้ทำแต่น้ำตาลสดใช่ไหมคะทำนั่นไหม
ไม่ทำ เพราะว่ามันจะได้น้อยจะทำน้ำตาลแห้งมันจะได้น้อยมันไม่พอกัน
อืมอือ
เคี่ยวแห้งนี่ได้ไม่
อ๋อไม่
ถึง10 โลใช่ ไม่ได้ทำถ้าเคี่ยวแห้งไม่ได้ไม่ถึง10
โอ้ค่ะอ๋อไม่ได้ทำ
โล
อืม
ไม่พอกันแต่เดี๋ยวพอเดือน ร้อนอะอากาศร้อนมีนาเมษามันก็จะเยอะ
ก็จะได้ทำใช่ไหมคะเพราะว่า
จะทำเราจะเคี่ยวแห้ง
เพราะว่าเคยแวะแล้วก็น้ำตาลไอ้ตาลที่เคี่ยวแห้งเป็นในนั้นอ่ะอร่อยมา
จ้ะ อร่อยอร่อย
กค่ะใช่ อร่อยกว่าทุกที่ที่เราเคยกินเลยนะ
แต่ อันเนี้ยเราต้มแค่3 ชั่วโมงกรอกใส่ขวดนึ่งอีกครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเราเคี่ยวแห้งนะครึ่งวันใส่ฟืนเข้าไปเท่าไหร่เท่าไหร่แต่มันก็ต้องทำเพราะมันเยอะ
ค่ะ อืม อืมค่ะใช่
แต่ใช่ช่วงหน้าฝนมันจะทำยากมันจะออกน้อย
ค่ะ
มันก็ทำเราทำแต่น้ำตาลสดอย่างเดียว เนี่ยเราขายดีนะวันหนึ่งวันนี้มีออเดอร์6 ลังเมื่อวานก็5 ลัง
ค่ะ
แต่วันนี้มีเขาสั่งแล้ว
ขวดเท่าไหร่คะ
ขวดเท่าไหร่คะ
ขวดละ50 บาทจ้ะ
อืม
มันเป็นน้ำตาลโตนดแท้จ้ะ
อ่า
คนก็บอกราคาสูงแต่ถ้าลองทานแล้วมันจะไม่ใช่อย่างเดียวกับข้างถนนเลย
อืมอืม อ่าใช่
ร้านข้างถนนมันคนละเรื่องเลยจ้ะ
ใช่ ค่ะ แล้วพวกไอ้ชมไอ้ฝรั่งนี่ของที่สวนหรือเปล่าคะ
มีน้ำแข็ง
น้ำแข็งฝรั่งอยู่ในสวนข้างบ้านนี่จ้ะ
อ๋อข้างบ้านอ๋อก็มาวางขายอืมบ้านลาดใช่เนาะผลไม้เยอะเป็นผลไม้
บ้านลาดผลไม้เยอะ ผลไม้เยอะ แล้วอย่างชมพู่อย่างอะไรเงี้ยมะม่วงอะไรเงี้ยเขาจะคัดมาคือเขาจะทำออกนอกฤดู
ค่ะ
เขาจะมีทั้งปี ละมุดนี่แมงวีชอบมาก
อืมค่ะเอาละมุดพวกนี้เนาะ
เขาจะออกนอกฤดูราคาจะสูงนิดนึง
น้ำตาลนี่เมาไหมนี่
ต้องอีกครึ่งชั่วโมงแต่เคี่ยวนานไปมันก็หวานมากไป
อืมค่ะ หวานมากใช่ค่ะน้ำมันก็ระเหยออกไปหมดความหวานมันก็หวานมากใช่ค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ เราพอน้ำมันไปหมดมันก็เหลือแต่ความหวาน
มา โอ้นึกว่ามีน้ำตาลนั้นยังอ๋อช่วงนี้ไม่ได้ทำเนาะ
ไหมคะมีมดเหรอคะ
ค่ะ มดขึ้นเลยป้า
มดอยู่ในไหน
ในนี้เลย
อ้าว
อืม
แหมหยิบขวดดีซะด้วย
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
คือฝามันไม่สนิทน่ะ
อืมมดมันกินน้ำหวานอยู่แล้ว
มีไหม
เต็มเลย
อ๋อ
เออมดลงเต้
มีเหรอคะ
อยู่นี่ดีๆนี่แหละเพราะว่าเลือกมากใช่ไหม
นั่นละนั่นละนั่นละ
เออเห็นไหมเห็นไหม
<laughs> เอาขวดนั้นละถ้างั้นน่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่มันกินไม่ได้แล้วเพราะมันมีมด
เปลี่ยนได้ลูกเปลี่ยนได้
เอาขวดนี้ละถ้างั้น
เอาขวดนี้แหละ
ค่ะเอาขวดนี้ละไม่มีมด
ให้มันกินได้ลูก
เลือกมาก
มันขัดปากไม่สนิทมดมันเยอะจ้ะ
โทษนะคะเนื้อที่ตรงนี้เท่าไหร่
10 ไร่
เนื้อที่ 10 ไร่
มี 450 ต้นปลูกมาแล้ว 28 ปี
450 ต้น โอ้
ลุงถนอมปลูกตอนอายุแก55
ค่ะ
ปลูกตอน 55
แล้ว 55 ปีแล้วแกก็เสียไป1 ปีกับ
โอ้เสียแล้วเหรอ
โอ้เสียแล้วเหรอคะ
เสียแล้วเสียไป1 ปีกับ เสียวันที่20 พฤศจิกา
อ๋อมาครั้งก่อนยังไม่เสียเลยค่ะ
ใช่เราทำบุญใหญ่กันไปเมื่อวันที่20 พฤศจิกา วันนี้20เท่าไหร่แล้ววันนี้27 28 เดือนปีหนึ่งกับ8
28ค่ะ
วันจ้ะ
โอ้ เหรอ
อ๋อ
แกปลูก10 กว่าปีก็ให้ผล
10 กว่าปี
พอให้ผลแกก็บริหารทำมาจนแกอายุ81เสีย
อ๋อ
จ้ะ
อืมแข็งแรงนะคุณตานี่แข็งแรงนะ
โอ้ยแข็งแรงจ้ะ แกแข็งแรงแกเป็นผู้ใหญ่กำนันสังคมเยอะแกก็เลยปอดไม่ดีบุหรี่เหล้าไม่ต้องถามนะ
อ๋อ
เป็นผู้ใหญ่เป็นกำนัน
อ๋อใช่ค่ะ
จะเป็นกำนันด้วย
เป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่เป็นกำนันแล้วแกก็เสีย80 ฝ่าแล้ววะ81นี่ก็เยอะนะสำหรับคนบ้านนอกกำงานหนักอ่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะวันนี้พวกนี้เองก็กลายเป็นเชื้อเพลิงในการต้มไปเลย
เชื้อเพลิงหมดเลยเชื้อเพลิงหมดเลยโดยมันร่วงเองบ้างเขย่าเองบ้าง กาบแห้งเขาอยู่ไม่นานเขาก็จะร่วงมาให้เราทำ
อายุกี่ปีคะสามารถตัดทำน้ำตาลได้เนี่ย
13 ปีออก
13 ปีออกงวงออกมาเลยเนาะ
จ้ะออก กล้าตาลจ้ะต้นละ100 บาทขายดีมากๆออเดอร์ทีละ200 300ต้นอีกหน่อยไม่ต้องมาเที่ยวสวนป้าแล้วมันเยอะแล้ว
หนึ่งต้นตาลสองต้นมะพร้าว
ตาล มะพร้าวมะพร้าว
สาม
มะพร้าวมะพร้าวจะไปทำไอ้นั่นนะ ไปทำเขาเรียก
สาม อะไรน้ำตาลสด
ตาล ตาลสด
สี่น้ำแข็งห้า น้ำตาลเมา
แอบถ่าย
แอบถ่าย กระแช่ก็เรียกกระแช่ ไม่ได้แอบขายหรอกของ โอท็อป